ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ สองปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นอื่นๆก็ยัง เอ่อ น่าจะประมาณโตขึ้นมาประมาณเท่าตัวแต่ต้นนี้เนี่ย โตมากใหญ่มาก หลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ออก ออกดอกให้เราเห็นหลายช่อ หนึ่งช่อ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แทบจะทุกช่อเลยนะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ผ่านไปหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนเขาจะ รอดสักกี่ลูก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่คือต้นใหญ่ที่ออกดอกนะคะ ดูลักษณะดอกที่เขาออก เยอะมากนะคะ เราถามผู้เชี่ยวชาญแล้วผู้เชี่ยวชาญบอกว่าก็ปล่อยให้เขาออกไปค่ะ เขาอยากออกก็ปล่อยให้เขาออกไป แทบทุกยอดเลยนะคะเนี่ย แทบทุกยอดเลย ออกดอกออกใบหมดเลย นี่วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบนะคะ กุมภา เดี๋ยวเราคอยดูกันว่า เขาจะ โตได้ขนาดไหน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาดูกันอีก ระบบระบบน้ำแล้วก็เดินท่อนะคะ เดินท่อพรวนดินนะคะ ใส่ปุ๋ย น้ำก็เป็นระบบน้ำหยด นี่เรามาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้สูงเขาสูงนะคะ แล้วก็ ดอกเขาออกแทบจะทุกช่อเลยอะค่ะ ดอกดกมาก เต็มต้นเลย แต่เดี๋ยว นี่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบกุมภาเดี๋ยวเราลอง รอดูเขานะคะ ว่าเขาจะ เขาจะเหลือ เหลือลูก ให้เราให้ให้เราได้เห็น สัก เพราะส่วนใหญ่มันก็จะมี บางส่วนที่ร่วงโรยไปนะคะ โอ้แต่ดกมากจริง นี่คืออายุ อายุ สองปีนะคะเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วย เธอช่างอุดมสมบูรณ์อะไรเช่นนี้ สุดยอด วันนี้เรามาดูต้นพาราซันโตสนะคะ พอดีช่วงที่ ทำระบบน้ำให้เขา มัน ทำให้เขาได้ ได้น้ำเนาะได้อาหาร นี่คือสิ่งที่เราได้ดูแลเขานะคะ ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา ทำระบบน้ำให้เขานะคะพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ก็ ทำให้เราได้เห็น เขาแตกยอดเนาะ เขามีความสมบูรณ์ขึ้นนะคะ จากที่เขา แล้งๆ ใบก็เหี่ยวแห้งนะคะ โอ้ดีใจ ใจเลย สวยงามอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่ลำต้นนะคะ แล้วก็ยอด แตกยอดมาแบบ กระหน่ำมาก ลำต้นนี้ถือว่า ออกดอกออกลูกเลยทีเดียว อืมยอดอ่อนนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เย็นด้วยนะคะ มีฝนบ้างเป็นบางช่วง โอ้ สุดยอด